I dare you
สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ๋า วันนี้ก็มา วันนี้แฟนเขาก็ทำคั่วกลิ้งนะคะทุกคนจ๋าคั่วกลิ้งเนาะ <laughs> เสร็จแล้วนะคะทุกคน ป้านุชก็จะ ติดไฟแล้วนะคะ คั่วกลิ้งหมูนะคะทุกคนจ๋าหมูแล้วก็เนื้อปนกันเนาะ เคยทานไหมคะนี่นะคะทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ เมนูคั่วกลิ้งหมูนะคะ ฮาฟหมูฮาฟวัวนะคะทุกคนจ๋า <laughs> เคยทานไหมคะ นี่ ทานกับข้าวนะคะทุกคน ดูนะคะ วันนี้เมนูนี้ก็น่าทานอยู่นะคะทุกคนจ๋า เดี๋ยวป้านุชก็จะตักใส่จานเลยเนาะ ป้านุชตักข้าวใส่จานไปแล้วไงทุกคน ก็จะตักคั่วกลิ้งหมูใส่เลยนะคะ แบบนี้เลย ราดไปเลยเนาะทุกคนค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวของแฟนป้านุชก็ให้เขาตักเองนะคะ มานะคะเพื่อนๆจ๋า อาหารมื้อนี้ แซ่บๆยั่วๆเช่นเดิมนะคะทุกคน คั่วกลิ้งหมูเช่นเดิมนะคะ มาจ้ามาจ้าเพื่อนๆจ๋า โรลาน คำเอตา
Okay.
คำเอตามอด วชกูดซิกแต่แด อ้าว you can have
Thank you. You cooking?
Yeah, <laughs> you cooking. อ๋อ นี่ก็มีกล้วยนะคะตามไปด้วยเนาะ <laughs> ผลไม้ตามทีหลังนะคะทุกคนค่ะ ยังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะเพื่อนๆจ๋า บ๊ายบายโรลันบ๊ายบาย
Bye bye.
I dare you to fix me.